ลูกจงพิจารณา ทำความเข้าใจอย่างนี้เถิดว่า เมื่อเป็นเช่นนี้อย่างนี้ การกระทำไม่อาจตัดสินได้เพียงภายนอก การกระทำนั้น จะต้องค่อยๆดูให้รู้ให้เห็นอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายจึงควรที่จะมีสติตั้งมั่น รู้ตัวรู้ตน บุคคลผู้ใดอยู่ในระดับใด ก็จะต้อง ดูแลรักษา กิริยาท่าทางของตนเองให้ดีในระดับของตน ถ้าเรายังไม่ได้ฝึกฝนเลยทำไปด้วยความโกรธความโลภความหลง ไม่ว่าจะแสดงอาการหรือไม่แสดงอาการ ก็มีเชื้อเหล่านี้อยู่ ก็จงพยายามฝึกฝนตนเอง ให้มีสติมีปัญญาขึ้นมา จะได้รู้จะได้ทำแต่ในสิ่งที่ดีจะได้ขัดเกลาเชื้อออกไป ถ้าหากว่าตนนั้น ได้ฝึกฝนตนบ้างแล้วจนถึงระดับปานกลาง บางทีทำตามกิเลสบางทีทำตามเหตุตามปัจจัย ตามธรรมจัดสรร ก็จงฝึกฝนตนต่อไป ให้มีสติตั้งมั่น ลดละเรื่องของการทำสิ่งต่างๆไปด้วยอำนาจของกิเลส และให้เหลือเพียงแต่การทำไป ตามธรรมจัดสรรเท่านั้น ถ้าหากว่าลูกนั้น เป็นบุคคลผู้ที่ ฝึกจิตของตนจนละเอียดแล้ว จนกิเลสนั้นออกไปหมดแล้ว แต่ยังพ่ายแพ้ต่อกิเลสที่จรมาอยู่ ลูกก็จงฝึกตนเองต่อไป ให้มีสติตั้งมั่น รู้จิตรู้กายรู้กรรมรู้กิเลส รู้เท่าทันสภาวะ ของสิ่งต่างๆที่จะ นำพาเอากิเลสจรมาอีก และจงฝึกตนเองจนกว่า จะมีภูมิคุ้มกันจะอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น ถ้าหากว่าลูกนั้นเป็นบุคคลผู้ที่ ได้ฝึกฝนตนจนดีแล้ว บรรลุสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ลูกนั้นก็จะต้อง ฝึกตนเองด้วยการที่ เมตตาต่อจิตดวงอื่นด้วย การกระทำใดเราทำไป ถึงแม้ว่าจะทำไปตามสมมุติทำไปตามอาการทางกายก็ช่าง แต่ถ้าหากว่า มันจะทำให้ผู้ไม่รู้ทั้งหลายเกิดโทษเกิดกรรม ในการที่จะปรามาสแก่เรา เราก็จงระมัดระวังปกป้อง ป้องกันความผิดของผู้อื่นบ้าง ด้วยความรักความเมตตา ทำทุกอย่างให้อยู่ในความเหมาะสม จึงจะ ถือว่า ได้ทำหน้าที่ ควบคุมกรรมควบคุมกิริยาของตน อยู่ในกรอบที่ดีในระดับภูมิธรรม ภูมิจิตของตน ลูกทั้งหลายเอ๋ย การกระทำที่สำคัญที่สุดก็คือ การทำในสิ่งที่ ไม่ได้มีเชื้อไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามปราศจากเชื้อ และทำไปโดยไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทำไปแล้ว ก็เกิดประโยชน์แก่สาธารณประโยชน์ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ถือว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ยอดเยี่ยม เป็นการกระทำที่เราตถาคต สรรเสริญว่าดีงาม พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในระดับใดพยายามฝึกฝนตน ให้ทำดี ละการทำความชั่ว และให้การทำดีนั้นทำอยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลสตัณหา ทำดีแล้ว ก็ต้องทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์ด้วยแก่สาธารณประโยชน์